สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุตนานิมนต์นะครับ อายุ 19 ปี เป็นนักฟุตบอลของสโมสรฉะเชิงเทราไฮเทค FC ครับ ก็คือว่าดูบอลกันอยู่แล้วครับ ก็จะมีพ่อแล้วก็พี่สาว ที่เขาชอบดูบอล แล้วทีเนี้ยพี่สาวอ่ะเขาก็แนะนำให้ผมอ่ะรู้จักกับกีฬาฟุตบอลครับ ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรมากหาแต่ว่ามีพี่สาวเนี่ยที่เขาชอบนักบอลเป็นพิเศษ เขาก็เลยให้ผมเนี่ยเริ่มฝึกฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่สมัยประถม ประมาณนี้ครับ ถ้าหลักๆตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยก็เป็นอาจารย์อัด ทองนพคุณครับ ตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดครับ ก็ต้องเล่ามาก่อนว่า ผมเนี่ยมาอยู่ โรงเรียนสนามชัยเขตตั้งแต่อายุ 15 ซึ่งเป็นโรงเรียนของจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ได้แข่งบอลอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ประมาณ 3 ปี ทีเนี้ย ก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดไปแข่งระดับภาคหรือว่าระดับประเทศเนี่ยบ่อยๆ ก็เริ่มมีที3ก็คือฉะเชิงเทราไฮเทคเนี่ยมาเริ่มตามผลงานของผมตั้งแต่อายุ 15 แล้วก็จน อยู่มัธยม ก็เขาก็เริ่มมาติดต่อกับโค้ชของโรงเรียนสนามชัยเขต จนอยู่ตอนนี้ก็ม.6 เขาก็ให้เซ็นสัญญากับฉะเชิงเทราไฮเทคครับ ก็เราก็ต้องเปลี่ยนจากเราเล่นบอลนักเรียนเราสามารถเลี้ยงหลบ คนนู้นคนนี้ได้เพื่อที่จะไปทำประตู แต่พอเรามาเล่นในระดับสโมสรเล่นในลีกอาชีพเนี่ยเราก็ต้องเจอคนที่เก่งเหมือนกับเรา ทีนี้เราก็ต้องพึ่ง เพื่อนร่วมทีมมีความสามัคคีมากขึ้น ไหนจะต้องมีระบบ มีแท็กติกที่ต้องเจอแต่ละทีมที่ต้องเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์ ในการแข่งขัน ผมคิดว่าศักยภาพของคนไทยเนี่ยก็สามารถที่จะทำการแข่งขันในระดับโลกได้ แต่ว่าเราก็ต้องวางรากฐานตั้งแต่เด็กๆเลย เพื่อให้มีแบบแผนไปในทางเดียวกัน เวลาเรียกใช้ในนามทีมชาติ ก็สามารถใช้งานได้ทุกคนมีความสามารถพอๆกัน ไม่มีใครเก่งหรือว่าด้อยกว่าใคร แต่ผมคิดว่า ถ้าสมาคม จัดการวางแผนฟุตบอลให้ดีกว่านี้ ผมว่ามีโอกาสแน่นอน ต่อให้จะเป็น 10 ปีหรือ 20 ปี แต่ว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสแน่นอนครับ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ ที่จะเข้ามาในวงการฟุตบอลเพื่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ย ตั้งใจมุ่งมั่นฝึกฝนอดทนกับมันนะครับ เพราะว่าการที่น้องจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เนี่ย น้องก็ต้องผ่านทั้งความกดดันคำด่าจากคนอื่น แล้วก็คำดูถูก แต่ถ้าน้องมีความอดทนกับมันมากพอสักวันเนี่ย ความฝันของน้องก็คงต้องเป็นความจริงครับ